สิอยู่จักมื้อนี่
เขาดำนาอยู่บ้านกับเมื่อ
เขาดำนาอยู่บ้านจังเมื่อเออ มาทางนี้แหละทางนี้แหละได้หมู่ใหม่แล้วทุกคนสาวขาวนะ ต้นได้ใช่จะให้สาวขาวเมื่อเยอะ เป็นหยัง บ่แม่นหยังดอกเพิ่นอกหักหรือเพิ่นบ่อยากเมื่อพ่อหน้าผู้บ่าว
อะไรบางแง้ว
บ่กินฮอดอีร้อยบ่
ทอดอยู่
กินฮอดอีร้อย กินฮอดภายในอยู่เฮือน
หลายคนอยู่
ว่าผู้ใดไหลมาดู
บ่ถึงกัน
หาเดือน
เอ้ยมีได้กินฮอดเยอะ เมื่อเราเด้อเขาอย่าหายเด้อเขาอย่าหายเด้อ
แล้วก็กลางรถโดยสารเขาเราก็มาลัดเอาปากซองนี่เด้อ
บ่จัก นี่พี่น้องสาวลอยนางเงาแห้งสาวขาวบ่อยู่นะมาลินน้ำจนค่ำมื้อนี้ <laughs> เพิ่นเงาแห้งนั่นนี่นะ อย่าอย่าโพสต์ได้ว่าความเหงาอาจจะฆ่าคนได้เห็นบ่ <laughs> เหงาหรือดีใจเหรอ
ธรรมดา
รู้สึกแนวใดเกี่ยวกับการจากไปของสาวขาว
รู้สึกว่าแบบว่าคัน ถ้ามันอยู่กับมันเกี่ยว
ฮะ
ฮะ
อยู่นะกัดกันไปแล้วนะก็คิดฮอดกันเขาเนี่ยแบบขู่ซี่กันเด้อพี่น้อง <laughs> สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดี มื้อนี้มาเฮ็ดภารกิจเนาะทุกคนมากับบ่าวแอ๊ก บ่าวต้น แต่ว่าสาวขาวบ่ได้มานำพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่อยู่แล้ว และก็สิมีพ่อน้องกรนะทุกคนมานำเฮาพอดีเป็นสี่คน <laughs> อันนั้นก็สิเป็นน้องชายนะทุกคน น้องชายอันลูกชายหลาของน้าสาวอันนี้ก็ น้าสาวน่ะเป็นลูกอีกคนหนึ่งของพ่อเฒ่าที่ว่าอันมาอยู่บ้านนี่นะทุกคนบ่ได้อันเออเนาะมาอยู่น้ำพัวเนาะสาวอิน
เอออยู่ปัวมาจนปัว
มาอยู่น้ำพัว แม่นแต่ว่าเป็นผู้ที่ว่าเลี้ยงสาวขาวตอนยังน้อยทุกคนก็ สาวขาวก็เลยมาซอยเวียกเพิ่นบัดนี้ <laughs> มาซอยเวียกแม่ ตะกี้เอิ้นแม่แล้วเนาะขาว แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ก็เอิ้นแม่คือกัน
แต่ทำมาแม่เพิ่นอีกคนนึง
<laughs> สำหรับแม่อีกคนหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าสาวขาวนะมาอยู่นำน้าสาวนี่แล้วก็ไปอยู่นำอีแม่แม่เฮาเลี้ยงแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยไปอยู่นำอันเอื้อยเพราะว่าเอื้อยก็ใหญ่แล้ว มายังข่าวมื้อนี้นะ
แม่หยามัน
มาเสียหญ้ามันสิอยู่จักมื้อนี่
เขาดำนาอยู่บ้านกับเมื่อ
เขาดำนาอยู่บ้านจังเมื่อเออ
ใช่คนผู้ดึงผู้เห็น
ได้
ดำ
คือบ่ใส่หมวกแน่ เดี๋ยวสิมาถามสาวขาวเบิ่งทุกคนว่าคิดฮอดสาวลอยบ่แบบคู่ซี่
คิดถอดและเมื่อกระโทรหา
<laughs> เมื่อก็ต้องหาเลยทั้งพุ่นก็คิดฮอดทั้งพี่ทั้งพี่ก็คิดฮอดทั้งพุ่น
ในสัญญาณบ่มีอยู่ขายสิ
บ่มีแต่อยู่นาอยู่บ้านบ่มี
อืม
อยู่หน้าคือมี
มีเด็ดรักทำงานไกล
ลักษณะอยู่ใกล้ๆเนี่ยมีเบิดแถวป่า บ่แม่นบ่แม่นอัน อกหักแล้วนี้มาอัน <laughs> ทำใจอยู่พี่บ่
เอ้ย
เฮ็ดติว่ามาเสียหญ้ามันซอยป้า
ใจอยู่คั่นนี่
บ่ขาว
ๆหึ
บ่แม่นอกหักบ่
บ่
แม่นบ่
เออก็หลายเติมเนาะ
แม่น
เนี่ยเราปลูกเราบ่ได้เอารถไถเอาบ่หรือว่าจั่งใด
เขามีแต่จุดทางเอา
ทางแล้วก็ปลูกรถเข้าบ่ได้ไถ
ทางเอาแล้วก็ เอาไปไถเนาะ
แม่น
คันไถคือสิงามเนาะ
นี่แหละพี่น้องแบบ
อันนี้ก็งาม
ปกติมันเป็นดงตัวนี้นะแต่ว่าเพิ่นทางเฮ็ดให้
วันหาโทรศัพท์จนสิตาย
ขยายกว้างออกกว้างออกเพราะว่า
หึ
วันแล้วหาโทรศัพท์จนจะตาย
<laughs> อยากก็เสีย
เพราะว่ามันต้น
เออ
อันนี้เป็นมันสำปะหลังเนาะมันเริ่มเป็นราคาเลยพี่น้องเขาเจ้าก็เลยแบบปลูกอยู่ในบ้านนี่ปลูกหลายคน ราคานี่ดุเด้อทุกคนมาเสียหญ้าซอยป่า นอนหลับอยู่มานอนอยู่พี่
นอนรับแหละ
ยังอยู่บ้านบ่อยู่นา
แบบ ซ้ำว่าบ้านตะกี้เนาะครับเนาะแบบตะกี้ก็อยู่นี่ บ่ได้ไปหลินน้ำยาบ่
ไปหั่นแหละห่างกลับมาวังบ่เหิน
เออไปหลินน้ำ
แล้วห่างกลับมาแต่บ้าน
อืมอันน่ะสวนผู้ใดซะเขา สวนระเบิดบ่
สวนเขาใกล้ๆหั่นแหละ
เออ ป่าเถอะพี่น้องทางไร่
อืมตัวนี้ให้เขาปลูกเนาะ
เปลี่ยนจากไร่เป็น <laughs> เปลี่ยนจากดงเป็นอันสวนมันนะพี่น้องเพราะว่า มันบ่มี
ปลูกน้ำลังนี่แล้วยังเดือนหนึ่งทำกัน
แนวหาเงินเนาะบ้านเขาเจ้าก็เลยแบบ เอาต้ม
เดือนเบิดเดือนนี่ทำ
มันสำปะหลังนี่เป็นเวียกหลัก
ตกแต่ตะกี้ก็ทำนี่ได้ค่ะ
หาเงินหาคำ
เออพอตกใส่ทำมันทำมัน ไม่ได้แล้วไม่ได้บอกฮะ
กกอันน่ะบ่มีบ่สะอิน
โอ้ได้
ผักหวาน
อืมบ่มีได้ มันจะพักวันเซ่ละมันก็เซ่ของ
เจ้าอันได้เท่าใดบ่ปีหม้องใดนี่
ใช่
ขายมัน
มันฮะ
แม่น
ในหกหลานปลายปลูกตะขาเทียงขึ้นมาได้ในจออันเดียวนี่ตัวนี้
อืม อ๋อปลูกแต่
อืม
แสดงว่าปีนี้
บริเวณแถว
เออ
หลาย
นี้ได้หกล้านปลาย
นี่นี่เป็นนี่นี่คานี่แหละ
ปีนี้ได้ใส่เจ้าปลูกฮอดไสนี่
อันนี้ตะขาหัวลงมาอันนี้ไม่ได้หัวก็รักกูเห็นหัวดิแต่หาหัวนี่แม่นเบิดนี่
อืมเป็นอันเป็นหลักๆ
อืม
อืมเอาน่ะเฮ็ดหลักเลยเนาะบ่
ซักๆๆไว้อยู่
เออ
ได้บ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะ
กูยังบ่ทันได้เห็น
หลายกว่าก็กว่าเก่าเนาะหลายกว่าเก่าทบครึ่งบ่หรือว่าสองทบ
เขาเห็ดตั้งถึงเนี่ยอืมไล่ก็เก่าอยู่ โอ้ยสามสามถบสี่ถบกูบ่อยากอันนี้เอาออกใหม่บ่ได้ทันนี่กระตุกออกจะแม่นต้นใหม่เบิด
สามทบสี่ทบ สี่หก สสี่
มึงหยามันลกหยาให้เด้อ
ห้าหกสามสิบ
หยามาบัดนี้
ก็ได้สามสิบล้านแล้วเนาะปีสิมานี่
เออจักได้บ่จักแล้วสาวปลาย
เอาใส่กระสอบมาให้ งัว
ถ้า
สามสิบล้านแล้ว
กินมาละ
ถ้าว่าราคามันบ่ตกเนาะ
เออคันลามันบ่ตกก็ได้
ต้องที่ปีมา
นี่แหละ
ได้
หนาได้
พี่น้องแบบ
คือว่าแหละ
โควิด เรียกโควิดแห่งตกบ่
งานแต่โควิดนั่นแหละ
โควิดก็บ่ตกติราคามัน
อืม
เพราะว่าแห่งแข่งกันได้ขี่สูงติ
เพราะว่ามันสิบ่ได้เกี่ยวกัน
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยอาชีพหลัก
นี่แต่พ้นไม่ตกนะซ้ำนี่แหละเฮานี่
ของน้าสาวเรา
พ้นไม่ตกวงได้ซ้ำมื้อนี้มื้อนี้แหละอันแถวนี้ฮะมึงดูฝนตกแค่สาม สี่ ห้ามื้อขึ้นอื้อเนาะซุมนี้ก็
อืม เจ้า เจ้าคือบ่ได้ไถคือเขาซะแบบปีแรกน่ะบ่ไถบ่
ซุมนี้ ปีแรกปีหนึ่งสองสามปีเขาบ่ให้ไทยก็ได้เขามันจังงามมันบ่อยากดินบ่อยากแหนนเขาว่า
อื ม มันดินมันยังอันนั้นอยู่เนาะดินยังม่อมๆอยู่เพราะว่ามันเป็นดินดงเนาะทุกคนแบบ
เออไปปลูกเอาลงเขาว่า อืมแต่ไทยเนี่ยเขากดมัดเอากระปูแดกแค่เลยลง
เวลาเขาเจ้าอันทางมาแล้วเขาเจ้าก็จูดๆแล้วก็มันสิเป็นฝุ่นในตัวไปเลยอีกอย่างก็
อืม อีกจักเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ดำนาแล้วมาเบิ่งเนี่ยกว่าสิเว้าหยังอันนี้ชอบมึงเด้อ
อืม
อืมแล้วไปยังไม่ได้กดยามใด
แนมบ่สอดแล้วเนาะ
ฮะเดือนสอง
เดือนหนึ่งเดือนสอง
เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม
เห็นเนาะ
แปลนเบิดแล้วเนาะดงบัดนี้เนาะมาปีหน้าก็
อืม ปีหน้าให้บ่เห็นถิ่นเขาสิทางเบิดในแถวหมู่นี่
แหมคักเลยเนาะ
อืม
แปลนเลยบ่ได้เห็นหดบ้านดงพุ่นละเห็นหดบ้านพุ่นละ
เขาสิเขาสิปลูกมันบ่ดีบ่
อืม
ปีว่างก่อนปีก่อนน่ะเนาะประมาณสามปีคือหลังเนาะยังมียังมีฟานยังมีหมูป่าอยู่แถวนี้
มีเบิด
แต่ว่าตอนนี้นะ
ปีเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ่หรือว่าบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคือสิ
ท่านก็ยังบ่เห็นเลย
คือสิดับแล้วนะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าทางให้หลาย
อืม ทางหายลาอยู่บ้านเนื้อแห้งก็เต็กคนละสี่ห้าเจ้าคนละสามสี่เจ้า
อือหือเวียกหลักน้องสาลาเฮา
<laughs> จักไปจากเมื่อละ
<laughs> เป็นไดเขาฮ้อนอยู่บ่
ห่อนอยู่
คันฮ้อนแล้วเมื่อยแล้วเอามาต้นมาทางแทน
อืม
แต่มันหายจากเมื่อ
อันนี้ก็หายจากเมื่อยอยู่ก็บ่จัก
เอ้ยดำลงไปในกระสอบนะไม่ใช่ระบงดอนดอนเอ้ย ดอน
ก้นออกเลยขี้ยะนี่
อืมดินมันอันนั้นเนาะเป็นดินแบบ
อืม
คันฝนตกแต่
บ่แน่
เป็นดินห่วนนะพี่น้องบ่แม่นดินแน่น
หัวปีปลูกหัวปีมันแห้งงามมันนี่มาปลูกลาแล้ว
ลาแล้วบ่ซั่นนี่
อืม
ลาแล้วคันคันปลูกแต่เดือน
ดินแบบ
ก้น
สี่เดือน
ดิน
ออก
สอง
นุ่มๆเนาะต้นเนาะ เฉพาะมันจะงาม
ว่าปลูกแต่เดือนสองคันว่าผืนลีเดือนสามเดือนสี่
อันนี้บ่ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้เนาะ
บ่ได้ใช้หยังจักอย่างเขาธรรมชาติโลด
บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องแบบปลูกป่าเลย แต่ว่าเรื่องความงามนี่นะ
ว่าเลย
งามอีหลีปีแล้วนี่นะเฮามาอันรกอะเนาะ หัวมันสีขยะอยู่
อืมเป็นหัวสองสอง
หลายอีหลีแต่ว่า
เป็นแห่งปลูกลายทางลุมก็เอาลงทางนี้ก็เอาของออกทางนี้
ช่วงนี้นะ เฮาทางใหม่คือจั่งซี้น่ะทุกคนมันก็บ่ได้ลงทุนหลายเพราะว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อืมบ่ลงทุนลายนี่นะ
มีแต่ทางแล้วก็ปลูกโลดก็เลยเห็นแต่กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บ่ได้ลงทุน
<laughs> บ่เห็นทุนเนาะ
อืม
หยังหลายดอก
บ่ได้ลงทุนหยัง
อืมมันลงทุนแต่ลงแต่เหือแห้งเฮาละ
แม่น แต่ว่าต่อไปก็สิจ้างพวกรถไถใหญ่มาไถไถให้เป็นคูแล้วก็
อย่างไทยเขานี่ละ
สิเริ่มใส่ปุ๋ยเนาะทุกคนเพราะว่า
อืม
มันเริ่มสิบ่งามเนาะต่อไปนะแต่ว่าตอนนี้นะมันยังฝุ่นหลาย
สามสามปีนี่ยังยังปลูกได้เชยสามปีนี่
อืมแต่ว่า
ยังบ่ได้ใช้พุ่นสิพุยบ่
ยังบ่เบิดฝุ่นนะ บ่ได้ใช้หยัง
ปีที่สี่บ่
สี่ปีห้าปีก็บ่ได้ใช้กันทำมันบ่อยากงามปานใด
เฮ็ดได้สะสอินเฮ็ดเฮ็ดปวกเฮ็ดหยังบ่ได้ออกบ่
ก็งามอยู่ ฮะ อืมบ่ออกออกแต่ฝนมันตกน่ะออกอยู่มัน
อืม
ราคาฝนตกใหม่มันพันเฮ็ดเฮ็ดยังออกจากแนว
ยันว่ามันออกในสวนมันนี่เด้บ่บ่เหลือแล้วเนาะ
ออกว่าหันออกอยู่นะหันแจเบื้องหันครับนะหัน
<laughs> เป็นตาสิคักเนาะออกทีนี้
อืมเฮ็ดปวกขาวๆยาวๆนี่
บัดยามมันออกมันบ่ได้หาบเอาผู้บ่มันเป็นดง แต่ว่าก็พอพอได้กินซื่อๆ
มันบ่ออกลายปานใดพอได้กินแหละกระตาเต็มกระตาปานนั้นแหละอุ้ยหมูก็ได้
อืม
มึงดู
โอ้บ่ต้นน่ะมาแล้ว ย่างบ่ไหวเด้อพี่น้อง
ฮะ
บ่ต้นน่ะเป็นอ้าย <laughs> อันนี้นะน้องน้องอองอ้าย อดโสดอดโสดเดี๋ยวเห็นตอลำแหลมน่ะถิ่มเราได้อโซก <laughs> มื้อนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทุกคน เพราะว่าถ้าขี่รถใหญ่มาน่ะย้านผู้ลางคนอยากเมื่อนำ <laughs> อยู่ได้อีหลีอยู่บ่น้อ <laughs> ย้านแนมหน้าแนมหลังคิดฮอดเอ้ยมีเอ้ยแปรว่ะ มันอยากคือมาทางนี้แหละทางนี้แหละได้หมู่ใหม่แล้วทุกคนสาวขาวนะ อายบ่ <laughs> ตอนเตะต่อคือบ่อาย <laughs> ซื้อซื้ออะไรเขา
ชื่อเพชร บ่ได้
ซื้อเพจบ่
ชื่อเพชรตัวทางหนาทางหลังน่ะบ่จื้อเขา
เออ มีแต่หมู่งามๆเนาะทางนี้นะ
บ่งามแต่เฮานี่แหละ
รุ่นเดียวกันบ่กับนางขาวเจ้าน้อง อ๋อรุ่นเอื้อย เบิ่งคืออยาก
แม่มันเป็นป้า
อยากคือผู้นี้เป็นเอื้อยเบิ่ง <laughs> ผู้ผู้นี้ได้สรุ่นน้องบ่
นะ
ผู้อันมานำกัน เออ แต่พอบ่ต้นจังอยากเตะกะต้ออะดอกมีแต่ผู้สาวงามทางนี้นะ <laughs> แล้วแล้วน้องชายเฮาสิมาเอาเมียอยู่พี่บ่จัก ต้น มาบ่อยู่บ้านสะแยก โอ้ถ้าแก่งัวปฏิเสธอีก <laughs> ปฏิเสธจำคนรอ
เขาขี้คร้านปลูกมันวะ
ยี่คันปลูกมันบ่ โอ้ โอ้โอ้ อ่า <laughs> สกิล เป็นได้ต้นสู้สู้ได้บ่ อันสู้บ่ได้แล้ว โอ้มีแต่ผู้เก่งแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้บ่ต้นเตะต่อกับผู้สาวเด้อพี่น้อง คนหล่อไปทางใดก็บ่อึด
กูบ่จักหรอกบ่จักลักดอก กูมึงรักไหมกูนี่โยนไม่พี่รักนะ
โอ้ย <laughs> เตะก็เตะโหดโพด เบิ่งเอาพี่น้องว่าต้น เสน่ห์แห้งได้ไปทางใดก็มีผู้สาวติดโลด มันบ่ฮ้อนแดดบ่ โอ้
เตะกับผู้สาวน่ะแดดจะได้กับทนได้
ต้นแต่ต้นแต่เก่าคือจมว่าแดดวะ แต่ว่าสาวขาวนี่ก็พอแห้งได้ไปทางใดก็ได้หมู่แล้ว
นี่อีข้าวอีห่ากูสิได้นี่มึงโยนนี่นี่ นั่นนู่นนะ
จับอยู่บ่บัด
โอ้
คนละอัน
โอ้ วันนี้เตะกำลังวันนี้
นี่คือบอกที่อันนี้บอกต่อกัน
แต่นี่ห้าเมื่อนี่เขาเขาแห้งอยู่แล้วเนาะเป็นเมื่อเตะต่อ
เด็กน้อยมีเตะต่อเตะต่อ
เลยหนึ่งสอง
มาอะไร เขาเขา
แต่สกิลเทพทั้งนั้น โอ้ โอ้ โอ้
ท่านระเบิดของเขาเลย
พวกทีมศาสตร์เข้ามาอยู่นี่
ช่วยกูแพ้นี่ ชูคิดว่าชูกูเอาจริงเอาจัง
มึงอยากรู้ใช่ไหม มึงเออเนี่ย
นับแม่ชูมีชุดนับแม่ ได้เลยชู นับแม่เห็ด นับแม่ ทำเถอะ
นี่แหละพี่น้องงานรักเข้ากับมือนี่กะตั้งใจมาใส่ตัวนี้ ซ้อมได้แห่อันพระสาว
ตัดตัดหนีแล้วตัดหนีแล้วตัดผิดก่อน เนาะ ตัดตัวหน่อยก่อน แล้วก็ได้ เอามายกขึ้นช้ามันมันพิวเด้
เจ๊เจ๊เจ๊ล็อกกันกินล็อกกัน
เอาบ่ ถ้าส่วนก็จะซึมนะ
นี่อะไรจะรอมันซึม
ลงห่ออย่ามันซึมในห่อ
ว่า
เบิ่งเอาเบาตัวใหม่แล้วมันครับ
เอาคือบ่เอาว่าตัวนั้นตัวร้อยเจ็ดสิบบาท
ที่ชมเนาะ
เออขนาดใส่ตัวนั้นน่ะมันแล้วเลยเหรอ
บ่ได้เอามา
ตัวนี้น่ะย่างได้ก็ประมาณปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งแล้วมันหัวแล้วตัวนี้
นะบ่
ทำการเปลี่ยนวาล์วใหม่นะพี่น้องเพราะว่า ตัวเก่ามันผิว ได้หายน้ำตลอดว่ะ ได้หายน้ำตลอดเวลาสิเปิดน้ำยามได้ได้หายน้ำตลอดก็เลยแบบต้องเปลี่ยนวาล์วใหม่
ก็ได้ก็มันออกมันอ่อน บนห้าชกไปมันอ่อน
ไม่อยากให้ปลามันบานๆสุกง่าย นั่งนั่งลง นั่งนั่งนั่งลง
หนักแม่ เอาเว้ยจับเชือกแม่เลยสู้กับเขาทุกคนเดียวนะสู้ มันเชอะยินเหลี่ยมสู้ก็ได้เป็นนั่น
ชนทางกัน
ทางแน่น พี่พี่มาอยู่พี่ก็ได้มาอยู่พี่ก็ได้ อยู่พี่อยู่พี่
ไปถามไปถาม
ใส่เกาอยู่
ใช่
ใส่เกาอยู่
ปาไปเกาะ
ลองรถลองรถ
จำเลยบ่
คงละ เปิดจำด้วยฮะ เปิด เปิดต่อแล้วแหละ เปิดได้แต่ว่าบ่ให้เราเปิดจำเด้อซะอิน ให้เราเปิดเครื่องนึงเอา เออบ่ให้เปิดจำคันเราเปิดจำแล้วน้ำมันสิเบิด
แห้งมันบ่
มาหาอันแม่ใหญ่น้องขาวเนาะทุกคน
มายังแม่อินหัด ตกเหล่าแค้นหักแล้วมาอยู่น้ำกู้กูเอามา
โดย
กูอยู่เฮือน
เราเล่าเรื่องตะกี้นะทุกคน <laughs> ส่วงเรื่องอันน้องขาวตะกี้
บ่ได้สมนะ
มาหมักแงว
หวาน
แต่ขาวคือว่าเห็ด
หวานน้ำตา
หวานน้ำตานะ
เอาหมักแงว
สดจากต้น
กกหมักแงว ฮะ แม่งยังห่องไหนเขา ขึ้นฮอดบ้านเยอะ
ตามมาดิ
เอ้ย
ก็คิดฮอด
เดี๋ยวบอกกินฮอดครับบอกกินฮอดแล้วบ่ต้อนรับเลยเด้
ตอนทำไง
เอาเยอะกินซื้อ หล่นได้นะ ซิมหมักแงวสดๆจากต้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง พอน้องกรซิมก่อน มาข้อแล่นบ่
ซิม
หมักแงวมันจะหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะ
ตามบ่อยก็มื่นได้
อุ้ย ยังบินลงมาวะ อันนี้เป็นจังได
คนตาบอดก็มึนได้
คนตาบอดก็มื่นได้
เอาไปคนตาบอดกินเต้าบอด
มันมันมันสมเนาะต้นนี้เนาะ
สม
หมักแง้วมันสิหน่วยใหญ่กว่านี้พี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นหมากข้อแล่นเพิ่นว่า
ภาษาบ้านภาษาชนเผ่านี่เขาจะเชิญมาคอแลน
หรือว่าเอิ้นบ่คือกันบ่ หรือว่าจังใดแอก บ่ฮู้นะพี่น้องมีแต่ผู้ใดฮู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาแหน่
บ้านเฮาก็เชิญมาแมว
แมวมันคนละอย่างที่แต่มันคือกันอยู่
หึ
คือว่าเดียวกัน
จังว่า
มันเป็นฤดูเดียวกันบ่
ห่วงห่วงอยู่บ่คันห่วงแล้วอ้ายบ่เอาได้อนี่ อืม บ้านใดมาคอหมากอันนี้นะ
เด้เข้า
ใช้เลยทงยางใช้เอาไปใช้
ซิมสดๆจากต้นเลยพี่น้อง อืม บ่ถึงกับว่าส้มพี่น้องแบบพอดีกินกับเกลือ
เขาแล้วบ่เคยมา
แต่ถ้ามันหวานหลายมันก็สิบ่แซ่บ
เขาจะมาเลย มาโย่มักบ่ได้มาทางนี้มาแต่อยู่เงินเช้าแล้วมันจะอิน จักกับ เจ้าจะได้กับ ลานพี่น้องกันบ่ เอาอะไรกันครับ
แซ่บเด้อขาว กินกับเกลือ
แม่ของบักป่องให้เป็นเอื้อยคอย
อยากกินนั่นแหล้ว อืม
อยากอยากเมื่ออยู่ขาว อืม
สัมผัสแล้วแหละ ไอ้กับบ่มาสามคนกูก็จะให้เมื่ออยู่ อืมสามคนเขาจะเมื่อได้
ต้นได้ใช่อยากให้สาวขาวเมื่ออยู่ เป็นหยัง
อ่ะนอกเลย
อ้ายเพิ่นอยู่นำกัน
ตายแล้วลูกป่า
เออ
ลูกป่าพวกเราตายได้ลูกกกมันกำลังใหญ่นี่นี่
เอาถ้าโชคเอาเมื่อ
อยู่บ่
บ่แม่นหยังดอกเพิ่นอกหักแล้วเพิ่นบ่อยากเมื่อพ้อหน้าผู้บ่าว
ง่า
เมื่อแล้วเด้อขาวอย่าหายเด้อขาวอย่าหายเด้อ
เราก็พากันรถโดยสารเขาเราก็มาลัด
นี่ทุกคนสาวลอยน่ะเหลือโตผู้เดียวแล้วบัดนี้นะ
สวัสดีทุกคน
<laughs> สาวขาวไปป้าแล้ว เป็นอะไรลอยกินฮอดอยู่สาวขาว
ธรรมดาห้าเคยเคยเล่นนำกัน
ธรรมดากินฮอด
อืม
ตัวโหอยู่บ่ว่าสาวขาวน่ะบ่ได้กินฮอดโต <laughs> โอ้ยหยอกกันสิ อยากรู้ว่าคิดฮอดหรือบ่คิดฮอดไปเบิ่งในคลิป คือบ่คือบ่ไปอยู่นำสาวขาวซะ
อืมบ่อยากไป
เพราะว่าเพิ่นมีน้องเนี่ยทุกคนแต่ว่าสาวขาวน่ะอยู่อันนั้นอยู่พุ่นน่ะอันนั้นเนาะ บ้านอันที่ว่าเพิ่นเคยอยู่
ฝันใหม่ใช่ปะ
บ้านแม่เพิ่น
มันจะมีคนอยู่นะนี่ไงค่ะก็มีแต่ไอ้แมนผู้เดียว
แต่ว่า อืมแต่ว่า สาวขาวน่ะเพิ่นมีหมู่ใหม่เลยทุกคน
ไป
เดาเดาดู
อีเพชร
แม่น <laughs> เตะต่อได้ไปของได้นี่นะอยากชวนสาวลอยไปนำอยู่ทุกคนแต่ว่า บ่ต้นก็อยากไปก็เลยแบบอ่ะมื้อนี้เอาสาวลอยไว้ แล้วก็เอาบ่ต้นไป
เอาเข้าน่ะไปไปเมื่อวานนี่
สาวลอยไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่าเบิ่งทรงเพิ่นน่ะคือสิอยากมาอยู่เดะ
ไปกันอะ
แม่นเขาทรงสิอยากมาอยู่แต่ว่าแบบแอ๊บๆหน่อยจักหน่อย
ไปมือเดียวกับโทรศัพท์เหีย
แต่มื้อเดียวก็โทรศัพท์เหียเสียหญ้ามันเพิ่น
แล้วแล้วแปลงได้
แล้วแล้วไปแปลงใดแล้วซื่อๆเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน แต่ได้ก็ขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งเนาะทุกคน จั่งใดก็ขออวยพรทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนร่ำรวยเงินคำไปอีหลีแล้ว บ๊ายบาย